นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดเป็นพิธีกรทางอากาศ อาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทรเป็นผู้ช่วยพิธีกรด้านเอกสารและข้อมูลออกอากาศครับ ที่สวนของคุณพ่อของคุณวันดีผู้เล่าเรื่องเนี้ยอยู่ติดกับที่ของยายปราณี ที่สวนยายปราณีนั้นมีทั้งมะม่วงมะพร้าวขนุนแต่ละต้นนะออกลูกมาดกดกทั้งนั้น ทุกฤดูเก็บเกี่ยวยายปราณีจะได้กำไรมากกว่าสวนอื่นเพราะว่าผลไม้จากสวนแกสวยแล้วก็น่ากินทุกลูก ผิดกับสวนอื่นในละแวกนั้น คุณวันดีเองยังชอบผลไม้จากสวนยายปราณีเลยบ้านอยู่ติดกันก็เลยทำให้ครอบครัวสนิทสนมกันพอสมควร ที่บ้านยายปราณีมีแกอาศัยอยู่คนเดียว สามีตายไปหลายปีแล้วส่วนพวกลูกๆก็แยกย้ายไปทำงานที่อื่นกันหมด นานทีปีหนถึงจะมาเยี่ยมแกสักครั้งหนึ่ง คิดดูแล้วก็รู้สึกสงสารยายปราณีอยู่เหมือนกัน หากว่าแต่ติดตรงนิสัยส่วนตัวของแกแกเป็นคนขี้โมโหปากร้าย แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือยายปราณีเนี่ยเป็นคนใจแคบเจ้าคิดเจ้าแค้นคนอื่นอย่างร้ายกาจ อุปนิสัยผิดกับชื่อคนละเรื่องเลยทีเดียว กิจวัตรประจำวันของแกนั้นวันๆก็จะหมดไปกับการดูแลพืชผลในสวนของแก แกต้องทำงานหนักก็เพราะว่าพวกลูกไม่มีใครส่งเสียเงินทองให้สักคน ตอนนั้นอายุยายปราณีก็จวนจะ70แล้วแต่ยังคงแข็งแรงเพราะว่าเป็นคนดูแลสุขภาพ ทุกวันแม่ของคุณวันดีนี่จะทำกับข้าวแล้วก็แบ่งให้แก นอกจากคำขอบคุณแล้ว ที่บ้านคุณวันดีไม่เคยได้อะไรตอบแทนจากยายปราณีเลยแม้มะม่วงสักลูกแกก็ไม่เคยให้ แต่ว่าแม่กับพ่อของคุณวันดีก็ไม่เคยบ่นกลับพูดว่าสงสารเห็นใจแกอีกคงจะเป็นเพราะว่ายายปราณีเป็นเพื่อนบ้านเรามาหลายสิบปีตั้งแต่สมัยปู่กับย่า กิตติศัพท์ความหวงความโหดของยายปราณีเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีของคนในละแวกนั้น แม้ว่าจะรู้กันทุกบ้านแต่ก็ยังมีพวกเด็กวัยรุ่นอยากจะลองดีกับแก โดยการแอบขโมยผลไม้อยู่บ่อยครั้ง แล้วถูกยายปราณีจับได้แกก็ด่าให้บ้างให้เอาเงินที่บ้านมาจ่ายบ้างหนักที่สุดก็จับส่งตำรวจ แต่พวกหัวขโมยก็ไม่เคยลดราวาศอกให้ยายปราณีเลย ไอ้เรื่องหัวขโมยที่สวนยายปราณีมีปัญหากันมานาน พวกชาวบ้านเองต่างก็ระอาใจกับเรื่องนี้ แต่ก็ไม่มีใครสามารถจัดการให้หมดไปได้เพราะว่าชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่เห็นใจยายปราณีก็เข้าข้างแก เห็นใจคนทำสวน อีกกลุ่มก็เป็นพวกพ่อแม่และญาติญาติของพวกหัวขโมยที่ไม่ค่อยทำมาหากินเอาแต่ย่องเข้าไปขโมยของเขา พอโดนจับได้ก็ไม่รู้สึกผิดกลับโทษคนอื่นว่าไม่มีน้ำใจกับ อีผลไม้ไม่กี่ลูกว่าอย่างนั้น คิดแล้วก็น่าปวดหัวถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับครอบครัวไหน แต่แล้วยายปราณีก็หาวิธีจัดการจับขโมยด้วยวิธีที่ไม่มีใครนึกถึง แกเอาเศษแก้วที่แตกนี่มาวางรอบทางเข้าออกสวนของแก พอหัวขโมยเข้ามาก็จะเหยียบกันจนได้แผลเวอะหวะกลับไป บางรายก็เป็นบาดทะยักติดเชื้อเกือบเสียชีวิตกันไปเลยก็มี เรื่องที่เกิดขึ้นไม่มีใครสามารถเอาผิดยายปราณีได้ ครอบครัวไหนที่ลูกไปขโมยผลไม้ที่สวนยายปราณีแล้วโดนแบบนี้ต่างก็โกรธแค้นยายปราณีจะแจ้งความเอาเรื่องก็ทำไม่ได้เพราะว่าลูกตัวเองผิดแล้วก็อาจจะโดนข้อหาลักทรัพย์เข้าอีกด้วย ครั้งหนึ่งคุณวันดีผู้เล่าเรื่องนี้ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับแม่ที่ร้านป้าสำลี ที่ร้านป้าสำลีนี่ขายอาหารแล้วก็ของใช้ต่างๆเป็นร้านค้าแห่งเดียวในซอย ก็ทำให้วันนั้นวันนึงจะมีคนมาใช้บริการกันเยอะ ไอ้ตาลลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของป้าสำลีนี่เองที่เป็นหัวโจกนำพวกเพื่อนไปแอบขโมยผลไม้ในสวนยายปราณีจนกระทั่งเหยียบกับดักที่แกวางไว้จนเท้าเป็นแผลติดเชื้อต้องตัดขาทิ้ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกเขาไม่เคยโทษลูกแต่กลับโทษยายปราณีว่ามีใจคอโหดเหี้ยม ส่วนตัวเองไม่เคยมองเห็นความผิดที่ก่อไว้ ตัวป้าสำลีเองนั่นแหละเป็นตัวการอีกคนหนึ่งที่ใช้ให้ลูกไปขโมยผลไม้ในสวนยายปราณีแล้วก็นำมาขาย พอเกิดเรื่องกับตัวก็โมโหด่าทอยายปราณีต่างๆนานา คนแก่อะไรก็ไม่รู้ใจยักษ์ใจมารผลไม้แค่ไม่กี่ลูกก็หวงพวกเด็กๆมันจะขอกินนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ ตายไปก็เอาไปไม่ได้ มิน่าละพวกลูกหลานไม่เคยกลับมาดูแลมันเป็นอย่างนี้ล่ะ พวกเราจำไว้นะอย่าไปคบหาสมาคมกับอีไอคนนี้ ป้าสำลีแกก็พูดด้วยเสียงแข็งกร้าวด่าทอ ยายบ้าเนี่ยฉันว่าสักวันมันต้องตายไม่ดีใจคอโหดเหี้ยมผิดมนุษย์อย่างนี้ ถ้าไม่เห็นแก่กฎหมายนะฉันจะลากปืนพ่อไอ้ตาลไปยิงหัวมันทิ้งแล้ว ไม่น่าจะปล่อยให้อยู่หนักแผ่นดินจริงๆแล้วน้ำมนต์เองอยู่ใกล้ๆบ้านมันเคยได้อะไรขอมันกินบ้างหรือเปล่าล่ะ ป้าสำลีก็หันมาถามแม่คุณวันดี ที่ชื่อวิมล ทุกคนก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวก็หันมองหน้ากันแม่ไม่ตอบได้แต่ยิ้มป้าสำลีก็กลับไปตีความเองทั้งหมด คุณวันดีกับแม่นั่งฟังก็ร้อนใจเพราะแต่ละคำย้วนหยาบคายทั้งด่าว่าสาปแช่งยายปราณียังก็จะให้ตายวันตายพรุ่ง พอกลับมาถึงบ้านแม่ก็บอกว่าสงสารยายปราณีที่ต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ทั้งๆที่เป็นฝ่ายถูกรุกรานเสียหาย แต่พอป้องกันตัวเองก็ต้องถูกชาวบ้านด่าอีก พ่อกับแม่ก็สอนคุณวันดีให้ดูยายปราณีเป็นตัวอย่างอะไรที่มันมากเกินไปนะไม่ดี หรือว่าอะไรที่มันน้อยเกินไปก็มีแต่เสียหาย ยายปราณีเองก็หวงจนเกินไป ส่วนคนที่อยากได้ก็ไม่เคยคำนึงถึงความเสียหายของคนอื่นและผลที่ทั้งสองฝ่ายได้รับก็มีแต่ความสูญเสียเท่านั้นเอง หลังจากที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งในสวนยายปราณีนานเป็นเดือน จนกระทั่งคืนหนึ่งขณะที่ทุกคนกำลังหลับสนิทก็ต้องตกใจตื่นกับเสียงร้องโหยหวน เสียงร้องของใครคนหนึ่งที่ดังในยามวิกาลอย่างนั้นคุณวันดีก็ตกใจตื่นลุกขึ้นนั่งกลัวอยู่บนเตียง แต่พอตั้งสติได้ก็รีบออกไปนอกห้องตั้งใจจะไปหาพ่อกับแม่ แต่พอออกมาจากห้องแล้วก็เห็นไฟในบ้านเปิดสว่างไสว เกิดอะไรขึ้นนะแม่ตะกี้เสียงใครอะ ไม่แน่ใจนะลูกแต่คิดว่าน่าจะเป็นเสียงยายปราณี ลูกรออยู่ในบ้านก่อนเดี๋ยวพ่อกับแม่จะออกไปดูมันเกิดอะไรขึ้น แม่พูดจบก็หันไปทางพ่อที่กำลังตรวจสอบไฟฉาย ก่อนจะเอาใส่หัว ส่วนคุณวันดีเห็นท่าไม่ดีก็เลยขอตามไปด้วย สวนของบ้านแกกับสวนของยายปราณีนั้นติดกันไม่มีรั้วอะไรกั้นเพราะว่ายายปราณีไว้เนื้อเชื่อใจคนบ้านนี้ ทำให้เดินเข้ามาในสวนของแกได้อย่างสะดวก เสียงแมลงกลางคืนมันร้องกันระงมเลยคืนนั้นเดินมืดด้วย พอเดินมาได้หน่อยก็ได้ยินเสียงร้องครวญครางของใครบางคน ตั้งจำก็ได้แม่นว่าเป็นเสียงของยายปราณีนั่นเองพ่อก็เร่งเท้าเร็วขึ้นแต่ก็ไม่ลืมที่จะระมัดระวังตัวเพราะรู้ว่าสวนยายปราณีต้องมี กับดักจับหัวขโมยอยู่แน่ๆเดินตามเสียงไปถึงด้านข้างสวนก็เห็นร่างของแกนอนหมอบอยู่กับพื้นขาข้างหนึ่งจมอยู่ในน้ำอีกข้างพาดอยู่บนพื้นแกส่งเสียงร้องครวญครางอย่างเจ็บปวดพอหันมาเห็นแกก็ขอความช่วยเหลือ พ่อกับแม่ก็วิ่งเข้าไปพยุงตัวแกลุกขึ้นแม่ดึงขาที่จมอยู่ในน้ำของแกขึ้นมาแกร้องเสียงหลงเพราะความเจ็บ แม้แต่ตัวคุณวันดีเองพอเห็นเท้าของแกก็ต้องเบือนหน้าหนีเท้าของแกเป็นแผลเวอะหวะ ไม่ต่างจากแผลของไอ้ตาลลูกชายป้าสำลี ก็พายายปราณีส่งโรงพยาบาลแผลแกเปิดกว้างมากแล้วก็ยังมีเลือดไหลตลอดไม่ยอมหยุด ทุกคนก็นั่งคอยอยู่หน้าห้องฉุกเฉินเพื่อรอฟังอาการ ผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมงหมอถึงออกมารายงานอาการของแก หมอบอกว่าแผลของยายปราณีเป็นแผลฉกรรจ์รอยแก้วที่บาดนั้นลึกมากแล้วก็ยังแช่อยู่ในน้ำนานหลายนาทีถ้าหากแผลติดเชื้อจะยิ่งลำบากเพราะว่าแกแก่มากแล้ว ช่วงนี้ต้องให้พักที่โรงพยาบาลไปก่อนเพื่อดูอาการ คืนนั้นแม่ก็นอนเฝ้าเพียงคนเดียวส่วนคุณวันดีกับพ่อก็กลับบ้านเพราะว่าพรุ่งนี้สองคนก็มีงานที่จะต้องทำตลอดทางกลับบ้านคุณวันดีก็นึกถึงแต่เรื่องของยายปราณีนี่อาจจะเป็นเวรเป็นกรรมที่แกทำแผลของแกมีสภาพไม่ต่างกับแผลของไอ้ตาลลูกป้าสำลีเลย ตอนแรกก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยที่ยายปราณีต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ แต่เรื่องของเวรกรรมนั้นเราไม่สามารถตัดสินได้คนที่ทำต่างหากที่เป็นต้นเหตุ รุ่งเช้าคุณวันดีออกไปโรงเรียนพร้อมพ่อระหว่างที่เดินผ่านหน้าร้านป้าสำลี ก็ได้เห็นคนอยู่แน่นร้านเหมือนปกติทุกวันแต่ที่ต่างไปจากวันอื่นก็ตรงที่มีผู้คนพูดคุยกันถึงเรื่องของยายปราณี ไม่น่าเชื่อว่าพวกเขาจะรู้ข่าวอุบัติเหตุของแกเพราะว่าในเมื่อบ้านคุณวันดีเนี่ยเป็นเพียงบ้านเดียวที่เป็นคนนำยายปราณีไปส่งโรงพยาบาล เวลานั้นไม่เห็นมีบ้านไหนออกมาดูเลยอีกทั้งพ่อและแม่รวมทั้งคุณวันดีก็ยังไม่ได้เอาเรื่องยายปราณีไปเล่าให้ใครฟังแต่กลับมีชาวบ้านหลายต่อหลายคนที่รู้เรื่องนี้แล้วโดยเฉพาะป้าสำลีที่คุยขโมงโฉงเฉงแถมหัวเราะอย่างสะใจ คุณวันดีกับพ่อมองหน้ากันก็รู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือใคร ตอนเย็นหลังเลิกเรียนคุณวันดีไปหาแม่ที่โรงพยาบาลแล้วก็รอพ่อที่นั่นเพื่อจะกลับบ้านพร้อมกัน วันนี้อาการยายปราณีหนักมาก แม่เล่าว่าตอนเช้าแกตื่นขึ้นมาพอมีสติดีก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง พอตกบ่ายอาการก็ไม่ค่อยดีตัวร้อนมีไข้ขึ้นสูงจนหมอและพยาบาลต้องวิ่งวุ่นดูอาการของแกหลายครั้ง แม่เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนประมาณเที่ยงคืนกว่าขณะที่ยายปราณีกำลังหลับเพราะได้ยินเสียงหมาเห่าดังแกตื่นขึ้นมาเพราะรู้ว่าต้องเป็นหัวขโมยแอบย่องเข้ามาในสวน ตอนนั้นหลังจากเกิดเรื่องของไอ้ตาลแล้วแกเอาเศษแก้วออกจากสวนไปทิ้งหมดแล้วเพราะว่าคิดว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นรุนแรงเกินกว่าเหตุและตั้งใจว่าจะเอาเงินค่ารักษาไปให้ป้าสำลีในวันรุ่งขึ้นแต่มาเกิดเรื่องเขาเสียก่อน ยายปราณีเองยังสงสัยว่าเศษแก้วพวกนั้นมาจากไหนเพราะแกเองก็มั่นใจว่าเอาไปทิ้งหมดแล้ว ก็เลยวิ่งตามขโมยไปโดยไม่ระวังจนกระทั่งเหยียบเข้าไปเต็มเท้า ตอนเย็นพ่อไปถึงที่โรงพยาบาลก็เย็นมากแล้วพ่อบอกว่าเลิกงานแล้วก็กลับเข้าบ้านไปสำรวจสถานที่เกิดเหตุ แล้วก็เข้าไปปิดบ้านให้ยายปราณีด้วยพ่อหยิบเศษแก้วต้นเหตุออกมาจากถุงกระดาษมันเป็นซากแก้วแตกที่มีรอยคมแหลมมีร่องรอยเลือดยายปราณีติดอยู่แต่ที่ทุกคนเห็นแล้วต่างรู้สึกตกใจไม่น้อยไปกว่ากันก็คือลายของแก้วใบนี้ที่เห็นก็รู้ทันทีว่ามาจากร้านของป้าสำลี ก็เพราะว่าร้านป้าสำลีเนี่ยเป็นร้านขายของขายอาหาร ครอบครัวคุณวันดีเป็นลูกค้าที่ชอบแวะไปกินอาหารที่ร้านนั้นและแก้วที่ใส่น้ำให้ลูกค้าของร้านนี้จะเป็นแก้วที่นำมาจากขวดของเครื่องดื่มเกลือแร่ยี่ห้อหนึ่ง สามีของป้าสำลีแกเป็นคนขี้เหนียวแกจะเอาขวดเครื่องดื่มเกลือแร่ที่ลูกค้ากินหมดแล้วเอามาตัดให้กลายเป็นแก้วที่สำคัญที่ก้นแก้วจะมีสีแดงป้ายไว้กันหายหลักฐานสำคัญที่พ่อเจอนั้นก็ทำให้ทุกคนลำบากใจมากไม่น่าเชื่อว่าคนที่บ้านป้าสำลีจะมีนิสัยใจคออำมหิตได้ขนาดนี้ ยายปราณีนอนโรงพยาบาลได้ไม่กี่วันก็ต้องเข้าทำการผ่าตัดเพราะว่าแผลติดเชื้ออาการสาหัส หมอต้องตัดเท้าแกทิ้งทำให้แกกลายเป็นคนพิการในวัยชราหลังจากกลับมาบ้าน แม่ ของคุณวันดีก็อาสาดูแลยายปราณีเพราะว่าบรรดาลูกหลานของแกไม่มีใครรับไปอยู่ด้วยสักคนสุดท้ายภาระต่างๆก็มาตกที่บ้านคุณวันดี ยายปราณีมีชีวิตด้วยความทุกข์ระทมใจอยู่เกือบปีก็จากไปอย่างสงบทั้งที่ไม่ได้ป่วยไข้อะไร การจากไปของแกสร้างความสงสัยให้ทั้งคุณวันดีแล้วก็พ่อแม่มาก แม่บอกคุณวันดีว่ายายปราณีหมดเวรแล้วก็เลยจากไปอย่างสงบ แล้วแม่ก็ยังบอกให้คุณวันดีลบเรื่องอุบัติเหตุคืนนั้นไปพร้อมกับการจากไปของยายปราณีเพราะว่ามันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนอกจากความเดือดเนื้อร้อนใจแล้วก็ความแค้นที่จะตกไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ผ่านมา10 กว่าปีแล้ว แต่ว่าเรื่องของครอบครัวป้าสำลีซึ่งมีอันเป็นไปต่างๆนานานี่ ยังอยู่ในความทรงจำตลอด ไอ้ตาลลูกชายต้องติดคุกข้อหาลักทรัพย์แล้วก็ยิงคนตาย สามีของแกก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ จนขาขาดตัวแกเองก็ต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินมาเลี้ยงสามีพิการแล้วก็ต้องใช้เงินสู้คดีให้ลูกชาย สิ่งที่เกิดขึ้นชี้ชัดให้เห็นว่าทุกอย่างล้วนเป็นไปตามเวรตามกรรมจริงๆครับ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องราวของกฏแห่งกรรมท่านผู้ฟัง คุณสุนทรเนี่ยมีเพื่อนที่ทำงานโรงงานด้วยกันอยู่คนหนึ่งชื่อคุณประชา วันหนึ่งคุณประชาก็เอ่ยปากชวนไปเที่ยวบ้านเขาบ้านเขาอยู่อยุธยา คุณสุนทรก็ถามว่าไปเมื่อไหร่เขาก็บอกอาทิตย์นี้แหละไปไหมล่ะเขาจะกลับไปบ้านไปเยี่ยมน้า เขาบอกว่าน้าเขาป่วยมาหลายวันแล้ว แม่ส่งข่าวมาบอกตั้งแต่อาทิตย์ก่อนโน้น คุณสุนทรก็บอกว่าไม่ต้องค้างนะ เดี๋ยวกลับมาทำงานไม่ทัน เขาก็บอกเขาก็ไม่อยากค้างอยู่แล้วอะแต่เขาก็ไม่ได้เล่าว่าน้าเขาเจ็บป่วยเป็นอะไร พอวันอาทิตย์ตอนเช้าๆก็นั่งรถโดยสารไปด้วยกันไปถึงอยุธยาแล้วก็ต้องต่อรถสองแถวเข้าไปอีกก็ใช้เวลาไม่ใช่น้อยกว่าจะถึงบ้านเขาก็หิวข้าวกันแล้ว ก็เลยแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนเข้าบ้าน พอเข้าไปในบ้านเขาก็เจอพ่อแม่เขาก็คุยกันครู่หนึ่งแม่ก็เร่งให้เขาไปเยี่ยมน้า แล้วก็บอกว่าท่าทางจะแย่เนี่ยอาการไม่ดีเลยพูดไม่ค่อยได้แล้ว เพื่อนก็เลยเอามอเตอร์ไซค์ขับไป คุณสุนทรก็นั่งซ้อนท้ายไปด้วยกัน สองสามอึดใจก็ถึงบ้านน้าของเขาเข้าไปในบ้านขึ้นไปบนบ้านก็เห็นมีคนอยู่กันหลายคน เพื่อนก็บอกว่ามีทั้งพี่ป้าน้าอา แล้วก็เพื่อนบ้านที่มาเยี่ยมคนป่วยกัน คนป่วยนะเป็นน้าชายของเขาเอง ก็มองเห็นนอนอยู่ตัวยาวๆผอมๆผอมมากเลยเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแก้มก็ตอบ ผิวซีดตาลึกโหลเลยท่าทางอ่อนล้า เสียงญาติของ เพื่อนเนี่ย เล่าให้เพื่อนฟัง บอกว่าคนป่วยไม่ค่อยรู้สึกตัวแล้วก่อนนั้นยังพูดจารู้เรื่องแต่ว่าตอนนี้ใครมาเยี่ยมก็จำไม่ได้แถมไม่พูดด้วยเอาแต่นอนหลับตาอย่างที่เห็นนั่นแหละ คุณประชา ซึ่งเป็นเพื่อนเนี่ยก็ถามว่าปีนี้คนป่วยอายุเท่าไหร่เขาก็บอก48แล้วก็มีคนพูดว่าอายุอานามก็ยังไม่ได้มากมายอะไรทำไมมาเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ เสร็จแล้วก็ตามมาด้วยเสียงเบาๆว่าสงสัยจะไม่รอด ก็ไม่ได้ยิน เพื่อนถามพวกเขาสักคำว่าแกเป็นโรคอะไร คนป่วยอายุ48แต่ดูแก่ง่อมผมงอกขาวเต็มหัวหน้าตาเหี่ยวย่น ต่อมาคุณสุนทรก็ได้ยินเพื่อนถามว่า ทีแรกนะเป็นยังไงก่อน มีคนบอกว่าทีแรกเลยก็กินข้าวไม่ค่อยได้บ่นว่ากับข้าวไม่อร่อย บอกให้เมียทำอย่างโน้นอย่างนี้เมียก็ทำตาม ทำยังไงก็ยังบอกว่าไม่ถูกปาก วันหนึ่งอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวก็ไปกิน ร้านนี้กินทีไรอร่อยทุกทีแต่พอไปกินกลับมาก็มาบ่น บอกแม่ค้าทำก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อยเลยมือตกแย่ไม่ไหวทีหลังไม่ไปกินแล้วไม่มีรสมีชาติเลยว่างั้น ญาติพี่น้องก็เลยเอาแกงที่บ้านมาให้กินบ้าง ไม่ว่าใครเอามาไม่ว่าแกงบ้านไหนก็ไม่มีอร่อยเลย ไม่มีอร่อยสักบ้าน ทั้งที่ก่อนโน้นก็กินได้รสชาติอร่อยไม่ว่าจะเป็นบ้านใครในบรรดาญาติพี่น้องนะ ลงได้เป็นอย่างนี้ซะแล้วมันก็ชักไม่ธรรมดาแล้วต้องมีความผิดปกติอะไรสักอย่างกับลิ้นของเขา ก่อนนี้นี่เขาเป็นคนชอบกินมากญาติญาติเขาเล่าให้ฟังอย่างนั้น ก่อนที่จะผอมลงผอมลงน้ำหนักปาเข้าไป ทีแรกก็เกือบ100 โลเขาเป็นคนค่อนข้างสูงด้วย น้ำหนักก็ลดลงไปเรื่อยๆพอไปหาหมอหมอตรวจยังไงก็ไม่พบโรค ไปหาหมอหลายหนเปลี่ยนโรงพยาบาลจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ ผลออกมาก็เหมือนกันหมด รักษาเยียวยากันด้วยหมอพื้นบ้านด้วย กินยาต้มยาหม้อกันไปไม่ว่ายาขนาดไหนก็ไม่ได้ผล จนปัญญาหนักเข้าคนป่วยก็บอกว่าเบื่อเต็มแก่แล้วจะไม่ไปหาหมอที่ไหนอีกแล้วไม่ไปก็ไม่ไปเพราะว่าลูกเมียก็เบื่อที่จะพาไปแล้วเหมือนกันก็มันไม่ได้ผล เมื่อหมอต่างๆรักษาไม่ได้ผลก็เลยต้องหันหน้าไปพึ่งหมอดู ที่ดูหมอด้วยการใช้วิธีเข้าสมาธิเพ่งจนเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น หมอดูก็ใช้เวลาอยู่นานมากสุดท้ายก็พูดออกมา หมอดูบอกว่ามีอะไรดำๆมาบดบังจนมองไม่เห็นเลย ก็เลยไม่รู้กันว่าไอ้ดำๆนั้นมันคืออะไร จนกระทั่งไปหาพระอาจารย์ท่านหนึ่งท่านนั่งทางในได้ มองเห็นความเป็นไปต่างๆทั้งที่เกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็จะเกิดในอนาคต พระอาจารย์ท่านเนี้ยท่านเคร่งมากฉันอาหารมื้อเดียวคือมื้อเช้าเคี้ยวอาหารช้าๆเคี้ยวอย่างละเอียดแล้วก็นั่งสมาธิอยู่ทุกวัน วันละหลายชั่วโมง ท่านบอกว่าที่เห็นดำๆนะคือกรรมที่คนป่วยได้สร้างเอาไว้มันเป็นกรรมที่หนักมาก เล่าแล้วเขาก็มองหน้ากันไปมา ญาติญาติเล่าแค่นั้นก็ไม่เล่าต่อว่ากรรมที่คนป่วยสร้างไว้มีอะไรบ้าง เพื่อนก็ถามว่าคนป่วยนอนนิ่งๆอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอมีคำตอบว่าไม่ใช่หรอกกลางวันน่ะนอนนิ่งกลางคืนส่งเสียงร้องทั้งคืน จากหัวค่ำไปจนรุ่งสางเลยล่ะ เขาร้องเพราะว่าเขาเจ็บปวดที่ข้างในท้องของเขา ตอนที่พูดได้เขาก็บอกว่าเจ็บปวดมันก็โดนบิดไส้ให้มันเป็นเกลียวอย่างนั้นแหละเขาพูดออกมาอย่างเงี้ย ญาติก็พากันสงสัยว่าเขาจะโดนของก็ไปหาหมอไสยศาสตร์มารักษาก็ไม่หาย หมอพยายามไล่สิ่งชั่วร้าย สิ่งไม่ดีที่คิดว่าอยู่ในตัวคนป่วย ทำยังไงก็ไม่ได้ผลเป็นที่น่าพอใจเพราะว่าตกกลางคืนก็ยังแผดเสียง หน้าตาเหยเก บ่งบอกความเจ็บปวดรวดร้าวอยู่ วันที่เพื่อนไปเยี่ยมเขานั่นน่ะตอนกลางคืนก็ร้องอยู่เพื่อนเขาไปหาคนป่วยไปจับมือเขาเขาก็นอนหลับตานิ่งอยู่ เพื่อนก็ถามเขาเป็นไงบ้างนะปวดตรงไหนนะน้ากินข้าวไม่ได้เลยเหรอน้าอยากกินอะไรล่ะกับข้าวไม่อร่อยเหรอน้าน้าเคยชอบกินแกงเผ็ดๆไม่ใช่เหรอแล้วทำไมกินไม่อร่อย ทุกคำถามที่ออกจากปาก คุณประชาซึ่งเป็นเพื่อนคุณสุนทรเนี่ย ก็ไม่เห็นท่าทีว่าน้าของเขาจะตอบหรือว่ารับรู้อะไรเลย ต่อมาก็ออกจากบ้านกลับมาที่บ้านคุณประชา แม่เขาก็ถามลูกชายว่าเห็นแล้วใช่ไหมว่าน้าเป็นยังไงบ้างก็นั่นแหละอย่างที่เห็นเอาแต่นอนกลางวันกลางคืนก็เอาแต่ร้องไม่หลับไม่นอน แม่ของเพื่อนเล่าให้ฟังว่าที่น้าร้องด้วยความเจ็บปวดนั้นนะเพราะว่าได้ไปตกนรกมา นรกมีจริงๆเขาไปเจอมาแล้วไปเจอมาในขณะที่เขาไม่รู้สึกตัวที่เขาร้องลั่นเจ็บปวดนะเพราะเขาโดนทรมานในนรกเขาไปตกนรกมาแล้ว มีคนนำตัวเขาไปยังที่ขุมนรกเขาบอกว่าที่นั่นมีคนมากมายโดนลงโทษลงทัณฑ์ได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัสเพราะว่าคนเหล่านั้นได้ทำบาปเอาไว้อย่างหนัก บางพวกก็ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบางพวกก็ผิดลูกผิดเมียคนอื่น กระทำการชั่วช้ากับผู้หญิงอื่นบางพวกก็ลักขโมยยักยอกเอาเปรียบเขาก็ต้องไปโดนลงโทษที่ขุมนรก พวกกินเหล้าเมายาเสพยาบ้ายาม้าก็ต้องไปอยู่ที่นั่นนั่นแหละ พวกพูดจาด่าทอพ่อแม่ผู้มีพระคุณก็เหมือนกันมีมากมายหลายจำพวกล้วนแต่โดนลงทัณฑ์ไม่มีละเว้นเลยสักคน เขาเล่าว่าพวกนั้นน่ะโดนอย่างนั้นพวกนี้โดนอย่างนี้แต่ว่าเขากลับไม่ยอมเล่าว่าตัวเองไปโดนอะไรมา เขาปิดปากเงียบเชียวเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองเจอมาในนรกแล้วมันทำให้ได้รับความทุกข์ทรมานเหมือนกับโดนบิดไส้ให้เป็นเกลียว ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นเมียไม่ว่าญาติพี่น้องเพื่อนบ้านถามเท่าไหร่เขาก็ไม่ยอมเล่าพูดแต่ว่าก็เจอเหมือนกับพวกเขานั่นแหละ ทีนี้คุณ สุนทรก็กินข้าวกับเพื่อน ที่แม่เขาหุงให้กินนั่นแหละ ต้มยำปลาไข่เจียวก็อร่อย แม่เพื่อนน่ะฝีมือดี ถ้าไปเปิดร้านในโรงงานรับรองคนงานติดใจกันทั่วหน้าเลย อิ่มข้าวแล้วอีกไม่นานก็จะต้องเดินทางกลับเพราะว่าต้องรีบออกจากหมู่บ้าน ก่อนที่รถสองแถวจะหมด ตอนที่ออกมานะก็เป็นคันสุดท้ายพอดีเกือบๆจะไม่ทันไปเหมือนกันดีแต่ว่าแม่เพื่อนวิ่งไปโบกเรียกเอาไว้คนขับเขาจอดรอ เรา เพราะว่าทั้งสองคนก็มัวแต่สวมรองเท้ากันมันก็เลยช้าไปหน่อย รองเท้าผ้าใบมีเชือกผูกเนี่ยกว่าจะสวมได้เสียเวลาอยู่เหมือนกัน ระหว่างนั่งรถสองแถวกลับ คุณประชากับเพื่อนก็คุยกันเรื่องน้าชายของเขาเนี่ยแหละเพื่อนก็เล่าว่าน้าชายคนเนี้ย เป็นน้อง คนสุดท้องของแม่แม่เขาเป็นพี่สาวคนโต เมื่อก่อนหน้าตาดีหุ่นดีมีผู้หญิงมาชอบหลายคนและนิสัยเจ้าชู้ใครเตือนว่าอย่าไปทำให้ผู้หญิงเสียใจเขาไม่ค่อยฟัง ก็ทำผู้หญิงผิดหวังไปไม่ใช่น้อยเรียกว่าน้ำตาเช็ดหัวเข่าเลยแหละ น้าก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักก็ยังไปหาคนใหม่พอสมใจแล้วก็ทอดทิ้งอีกตามเคย ถ้าจะถามว่ากี่คนนะก็ไม่รู้อะรู้แต่ว่าเยอะเป็นสิบสิบคน คุณประชาเล่าว่าอย่างนั้น ว่าด้วยความเจ้าชู้มากมายของน้าชาย คือยายของ คุณประชาเนี่ยที่ว่าเป็นแม่ของน้าเนี่ยก็เห็นว่าขืนปล่อยเอาไว้ยังมีหวังได้โดนเขาฆ่าตายสักวัน เพราะว่าผู้หญิงที่โดนทิ้งก็ย่อมต้องเจ็บอกเจ็บใจเป็นเรื่องธรรมดาอีกทั้งพ่อแม่ของพวกผู้หญิงเหล่านั้นก็ย่อมต้องโกรธ ญาติพี่น้องของพวกเธออีกละถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยเขาต้องตายโหงเขาสักวัน วันหนึ่งก็เลยพูดกันน้าว่าจะหาผู้หญิงให้เขาแต่งงานด้วยจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาเสียที มีเหรอที่น้าจะยอมเขาปฏิเสธเสียงแข็งเลยไม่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 เขายังไม่อยากมีเมีย ก็พยายามช่วยกันกล่อมให้เขายอมตกลงแต่เขาก็ไม่เล่นด้วย เพราะเขาไม่เล่นด้วยก็ต้องใช้วิธีบังคับกัน ก็บังคับไม่ได้ พอทำอะไรไม่ได้ก็ทำได้อย่างเดียวคือต้องทำใจอะไรจะเกิดก็ต้องยอมรับก็ปลงกันไปเถอะจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ เขาก็เที่ยวไปเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนโน้นคนนี้มากหน้าหลายตาทั้งโสดทั้งไม่โสด หนักเข้าวันหนึ่งก็โดนมือดียิงเข้าที่ท้องปางตายเลยรอดตายมาได้ทีนี้กลัว ไม่น่าเชื่อว่าเขาเปลี่ยนนิสัยได้ทีนี้ยอมแต่งงานมีครอบครัว แต่ก็ยังว่าละมีเมียแล้วก็ไม่ได้เกรงใจเมียเลย ด่าว่าเสียเสียหายหายดูถูกเหยียดหยามเมียต่างๆนานา ก็ทำให้เมียเจ็บใจอยู่ทุกวัน ความเจ็บใจมันก็สะสมพอกพูนขึ้นทีละน้อยละน้อย จนวันหนึ่งเขาก็ด่าเรื่องที่เมียรีดเสื้อให้เขาไม่เรียบ เมียก็เหลืออดเหลือทนเอามีดเสียบเขาที่หน้าท้องร้องลั่นบ้านนะ ดีว่าไปถึงมือหมอก่อนไม่งั้นก็เลือดตกในตาย ตั้งแต่นั้นก็ไม่กล้าว่ากล่าวอะไรเมียอีกอะ แต่นิสัยเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มก็ยังไม่เลิก แอบไปมีผู้หญิงอื่นอยู่เป็นระยะระยะ จนวันหนึ่งโดนผัวของผู้หญิงลากตัวเอาไปเอาไม้ทุบหัวซะสลบเหมือดเลยไป3 วัน ฟื้นขึ้นมาจำอะไรไม่ได้มากนะทีนี้สมองเสียไปเลย หลังจากวันนั้นไอ้เรื่องเจ้าชู้ก็ลดน้อยถอยลง แล้วเพราะว่าอายุแกก็มากด้วย เสร็จแล้วก็มาล้มเจ็บด้วยโรคประหลาดนี่แหละ เขาตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตาย แล้วเขายืนยันด้วยตัวเองนะว่านรกมีจริงเขาไปเจอมาแล้ว แล้วหลังจากที่ไปเยี่ยมน้าในวันนั้นอยู่ต่อมาอีกประมาณสักเดือนราวๆนั้น เพื่อนก็เดินทางกลับไปบ้านเพื่อไปร่วมงานศพน้าชายของเขา เขาก็ชวนคุณสุนทรไปแต่ว่าคุณสุนทรไม่ได้ไปเพราะว่าต้องทำงาน ครับนั่นก็เป็นเรื่องของเวรกรรมบาปบุญอีกเรื่องหนึ่งที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ